สวัสดีค่ะยายจีนพาชมสวน ชมสวนเพิ่นพี่น้องค่ะ สวนแม่ทอง ปลูก พุ่นน่ะเราปลูกหยังแหน่ สวนบักถั่วดินแม่ทอง พุ่นน่ะมันมักเห็บเพิ่นก็เลย โอ้สิได้กินนำแม่ทองกัน พุ่นน่ะ โอ้ยเราก็เสียเสียใกล้สิแล้วแล้วบักถั่วดินแม่ทองเด้นี่พี่น้อง ปลูกในร่องบักม่วง ป๊าดมาปลูกหลายแท้ยาย สำพ่อเฝ้าแต่สวน พุ่นน่ะ เสียหญ้าบ่ทันแล้วตัวน่ะ พาชมสวนยายทองอันนี้ก็สวนไผ่ สวนไผ่ บงหวานยายหมวยสวนหมักฮุงเพิ่นพุ่น ยายกินพาชมสวน ชมสวน เจ้าแม่จอมสวนพี่น้องค่ะ อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนบักฮุงเพิ่น ซ้อนบักฮุงเพิ่นแห้ง อยากหยังเพิ่นก็หาเก็บกินนำฮั้วนำสวนนี่แหละเพิ่นบ่ได้ซื้อกิน คือเฮาเด้พุ่น ผักอีตู่เพิ่นก็เดยเฮาอะซื้อไปแต่หอมพุ่น พุ่นน่ะมะละกอก็เดย มะละกอ สวยมากพุ่นน่ะ ลักก็นะ ลักก็นะ เอ้าแว่นตาตกพุ่นน่ะสวยมากพี่น้องค่ะ ต้นต่ำๆหนึ่งก็ดกดกพุ่นน่ะ น่ากินพุ่นน่ะบักพริกเพิ่นก็เดยปื๊ดบักพริก บักพริกจั่งใดมางาม งามคักงามแหน่พุ่นน่ะข้าวโพดเพิ่น ข้าวโพดคุณนายป้อม พุ่นน่ะข้าวโพดเพิ่น ป๊าด บักถั่วดินแปลงนั้นมางามแท้พี่น้อง พุ่นน่ะมะละกอยายหมวย คักแน่บ่ สวยงามมาก สวนครัว พุ่นน่ะผักหอมเพิ่นก็ปลูกใส่เทิงโพนมันจั่งค่อยบ่เน่ายามนี่มันมันเหิม พุ่นน่ะ พุ่นน่ะมะละกอ สวยมาก ถั่วดินก็งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ สวยมาก